โอ้โหไม่อยู่3-1อ่ะ
3-1 4-1
3-1อ่ะยกห้า
ถอดนวมมาเลย
เสียดายมากๆนะครับกับเจ้า
3-1แล้ว 4-1แล้วไหลต่อแล้ว
เสียดายนั่ง ฟังถอดนวมถอดกระจับหน่อย
ไปโดนศอกต้นยก
โชคดีจังหวะเราจังหวะไอ้ขึ้นมายกห้าเราได้ล้มลูกนั้นแล้ว
51 41เหรอ
มันจังหวะมันเสี้ยว
ใช่ครับ
วินาทีนะ
ช่วยดีครับจังหวะเขาบวกศอกดี
ดูนั่ง
จังหวะนั้นถ้าผลักออกก็จบแล้วนะ
ครับ
อาชีพ 200,000 บน
แต่ว่ามัน คิดไม่ทันมากกว่าโอ้น่าเสียดายอาชีพหลายกำปั้นด้วยนี่
200,000 กว่า
ฮะ
200,000
โอ้โห
200,000 กว่าครับ
อาชีพเสียแขกได้อาชีพเยอะนะแล้วก็บอลล็อกอีกพี่ชูอีก50,000โอ้โห พลาดนิดเดียวเหลือเชื่อเป็นไปได้ เป็นไปได้นี่มวยมันแค่วินาทีเดียวเองนะ เอาละโชคดีเต็มที่แล้วมีอะไรจะคุยกับแฟนมวยทางบ้านหน่อยนะเดี๋ยวไปเย็บต่อ
ครับต่อยดีเยอะต่อยเยอะอยู่นานต่อยดีเยอะ
มวยทางบ้าน โอเคนะน้อง
ครับผม
สู้ๆนะเย็บแผลเขาแตกนะครับ
ครับผมเจ๊แขกครับเดี๋ยวดู โทษทีครับ พี่หลองครับ คิดว่า
ครับสวัสดีครับ
ถ้าเกิดยกห้าไม่โดนศอกจังหวะนั้นนะครับเกมจะ
ก็ไปแล้วครับผมก็ตอนเราได้ลงก็4-5-1แล้วครับ เสียดายมากอาชีพ200,000 กว่า
200,000 บาทโอ้โหเห็นหมดยกสี่นี่ ช่วงสามยกก็ดูอึดอัดเลยนะทางด้านโชคดี
ครับก็มันทำไงได้เราเป็นมวยเดิน แล้วเขาได้เป็นมวยแบบรูปร่างสูงราคาก็ไปเขาแต่ถามว่าทรงมวยมันก็ไม่ได้อะไรมากมายก็เขามีแต่ถอยถอยอย่างเดียวใช่ปะล่ะ
ครับ
ครับยกสี่เราก็มาได้ ยกห้ายกสี่หมดยกสี่ปล่อยตัวเราก็ไปต่อ11-8 3-2กลับมาได้ล้มก็4-5-1ครับ
ครับ โดยเฉพาะ ก่อนปล่อยตัวยกห้าในบรรยากาศดูดีกว่า แล้วก็ช่วงต้นยกได้ล้มลูกนั้นอีก
ครับต้นยกมาก็4-5-1ครับพอได้ล้มครับ
เสียดายไหมพี่หลอง
เสียดายผมไม่ได้ออกตัวเลยครับ หมดเชี่ย
พี่หลองว่าถ้าเกิดช็อตยกห้าเนี่ยถ้าไม่มีศอกจังหวะนั้น
ก็ไปครับผมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ในมุมมองของพี่หลองนี่มองว่าถ้าเกิดไม่มีศอกนั้นก็น่าจะ
ชนะครับผม
ชนะ
ครับ
โดยที่ไม่มีข้อกังขาเลย
ครับ
แบบนี้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งไหมพี่หลอง
ก็มีสิทธิ์เจอกันได้ครับ
น้ำหนักพิกัดไหนรู้ว่าเท่านี้เลย
ก็เท่าเดิมนี่ก็ได้ครับครับ
ไม่ต้องต่อไม่ต้องอะไรคือเท่าเดิมเลย
ครับเท่าเดิมก็ได้ครับ
ถือว่าชกกันสนุกดุเดือดนะพลิกไปพลิกมา
ต่อยกันมันอยู่ครับ ครับ ฮะ
นี่จ่าพงก็บอกแก้มือ
แก้มือไหม
เนี่ยจ่าพง
อ่ะ ผมพลาดที่เลยครับตอนหักล้มไปกลับมันเป็นต่อแล้วตอนนั้น
ช่วงต้นยกห้าได้ล้มด้วยนะ
ชนะแน่นอน ชนะแน่นอนลูกนั้น ราคามาเราแล้ว3-1 4-1แล้ว เป็นพลาดดุมต่อ
โดนศอกทีเดียวยกห้าต้นยก
เดียว ทีเดียวเลย แต่แล้วก็
ทำให้บรรยากาศนี่ข้ามไปทางนู้นเลย
ใช่ข้ามไปเลยครับโหยากเลยแต่อีก
แล้วก็เรามาแตกด้วยทำให้ไล่ยากเลยทีนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยรวมพอใจกับ
ดีครับดีครับเพราะว่าเขาหยุดนานนะ หยุดนานมาก ถือว่าต่อยดีครับดีมาก
ต่อยดีมีโอกาสเจอกันอีกครั้งแน่นอน
ได้ครับได้เจอได้ครับ
น้ำหนักพิกัดนี้เลยไม่ต้องฉีกคู่เลย
ใช่ครับ108ได้ครับ
จ่าพงฝากถึงแฟนๆพีเคหน่อยครับ
ก็ฝากเลยครับผมครับค่ายมวยพีเคผมก็ จะทำดีให้ทุกไฟครับจะสู้ทุกคนครับผม
ครับผมครับเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมทีมงานครับผม
สวัสดีครับ